พี่หมื่นแม่นาย หวานกลางห้าง แอบหวานมีสะพายกระเป๋าให้กันด้วย หวานน้ำตาลหกเลยค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาฝากกันอีกแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างเบลล่ารานีที่ตอนนี้กำลัง in love มาก หลังเปิดตัวคบหาดูใจกับหนุ่มหล่อพี่หมื่นวิวชวีนเจียรวนนท์ทายาทนักธุรกิจแสนล้านค่ะ และล่าสุดค่ะก็ได้มีภาพสุดหวานของสาวเบลล่ากับหนุ่มวิวกลางห้างดัง โดยมีหนุ่มวิวเดินถือของให้กับสาวเบลล่า และได้ไปเยี่ยมชมร้านขนม ซึ่งภาพดังกล่าวที่บรรดาแฟนคลับเห็นแล้วต่างยิ้มไปตามๆกัน เพราะมีภาพที่หนุ่มวิวสะพายกระเป๋าให้กับสาวเบลล่านั่นเองค่ะ บอกได้ถึงความเอาใจใส่ที่มีต่อสาวเบลล่ามากเลยทีเดียวล่ะค่ะ ที่สำคัญหวานน้ำตาลหกเต็มพื้นไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ